เคยสังเกตไหมว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเคี้ยวอาหารได้ช้าลง เวลาเลือกทานอาหารก็เลือกอาหารที่นิ่มๆ หรือแม้กระทั่งเวลาท่านยิ้มก็ไม่มั่นใจไม่เต็มที่เหมือนเดิม ต้องเอามือคอยป้องปากอยู่ตลอดเวลา เคี้ยวอาหารได้ไม่อร่อยเหมือนเดิม เจ็บบ้าง หลุดบ้าง หลวมบ้าง ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากยิ้ม เพราะไม่มั่นใจ มีคนไข้หลายคนที่สูญเสียฟันไป เนื่องจากการถอนฟันทั้งปาก การสูญเสียฟันทั้งปากเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ แต่เป็นปัญหาที่ใหญ่มาก และเป็นสัญญาณบอกถึงว่าคุณภาพชีวิตของท่านเนี่ยแย่ลง ในปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่ารากเทียม รากเทียมในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนละ ที่เวลาการทำจะซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากมาก เราสามารถใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Allon4 หรือการใช้รากเทียมแค่เพียง 4 ตัวเท่านั้น แล้วก็ยึดติดกับฟันปลอม ให้กลายเป็นฟันปลอมติดแน่น คืนความสุข คืนความแข็งแรงให้กับฟัน เปรียบเสมือนเราคืนฟันชุดใหม่ให้กับท่านเลย ทำให้มีความมั่นใจ เคี้ยวอาหารได้ดี ซึ่งขั้นตอนของการทำ Allon4 เนี่ยก็ไม่ได้ยาก เราให้คนไข้มาตรวจประเมินในช่องปาก หลังจากนั้นก็ต้องทำการออกแบบรอยยิ้ม เพราะฟันที่ดีไม่ใช่ฟันที่สามารถฟังก์ชันได้อย่างเดียว แต่ต้องเป็นฟันที่เหมาะกับคนไข้ ยิ้มมาแล้วดูเป็นธรรมชาติ เพียงแค่วันเดียว คนไข้ก็สามารถได้ฟันกลับไปใช้งานได้เลย สิ่งที่หมอคิดว่าสำคัญมากก็คือการให้ความสำคัญกับสุขภาพ และของขวัญที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่เราสามารถให้กับพ่อแม่ได้ก็คือสุขภาพที่ดีของช่องปาก